ในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยคาดว่าอาจจะมีตัวละครหลักตัวหนึ่งถูกฆ่านะครับ ในตอนล่าสุดนะครับ Bonney ตกอยู่ในอันตราย ในขณะเดียวกัน Bonney ก็ร้องขอความช่วยเหลือจาก Dr. Vegapunk และพ่อของเธอด้วยความสิ้นหวัง สิ่งนี้จึงทำให้หุ่นยนต์ Pacifista ที่อยู่ในบริเวณแถวนั้นหันมาต่อต้านกองทัพเรือ มันบ่งชี้ได้ชัดนะครับว่า Dr. Vegapunk เนี่ยได้ตั้งโปรแกรมใหม่ให้กับพวกมัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ SaintSaturn เนี่ยก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วถึงการทรยศของ Vegapunk และเขาก็แทง Vegapunk อย่างรุนแรงด้วยขาของเขา พอมาถึงจุดนี้สถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ SaintSaturn ออกคำสั่งให้คิซุรุสังหารทุกคนบนเกาะ ทั้งกลุ่มของ Bonney และกองทัพทหารเรือก็ไม่เว้นด้วย ถือว่าเป็นคนที่โหดร้ายจริงๆนะครับ ในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยดำเนินเรื่องไปจากจุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ค้างไว้นะครับ ก็คือ Vegapunk อธิบายว่าเขากลัวเสมอว่า Bonney จะตายด้วยน้ำมือของ Pacifista Vegapunk จึงติดตั้งโปรแกรมพิเศษ ซึ่งได้รับการดลใจมาจากความจงรักภักดีต่อกลุ่มหมวกฟางของบาโลโทเมียวคุมะ ซึ่งความรู้สึกของคุมะเนี่ยไปโดนใจ Vegapunk เอามากๆนะครับ และสิ่งนี้จึงทำให้ Vegapunk ติดตั้งโปรแกรมพิเศษให้กับพวกหุ่นยนต์นั้น และด้วยโปรแกรมใหม่นี้จึงทำให้ Bonney เนี่ยมีความสำคัญสูงสุดสำหรับหุ่นยนต์ Pacifista ทุกตัว และหุ่นยนต์เหล่านั้นพร้อมที่จะปกป้องเธอมากกว่าห้าผู้เท่าอีกนะครับ และ Vegapunk ก็ยังบอกอีกว่าหุ่นยนต์เหล่านั้นเนี่ยจะไม่มีวันทรยศ Bonney อย่างแน่นอน และ Vegapunk ก็รีบแจ้งให้ Bonney ทราบว่าเธอเนี่ยสามารถควบคุม Pacifista ได้แล้ว แต่ถึงกระนั้นนะครับในขณะนี้ทั้งเซตเทิลกับคิซารุเนี่ยก็พร้อมที่จะสังหารทุกคนบนเกาะ มันมีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะครับ ที่ตัวละครหลักตัวหนึ่งบนเกาะนี้เนี่ยจะเสียชีวิตในตอนต่อๆไป เอาละครับเรามาเจาะลึกเพิ่มเติมถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด กันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในขณะที่คิซารุกำลังสังหารทุกคนบนเกาะนี้นะครับซันจิและแฟรงกี้ก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อหยุดยั้งการอาละวาดครั้งนี้ทันที แต่ทั้งคู่ก็ถูกลำแสงของคิซารุเจาะทะลุเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่สามารถที่จะตั้งทานไว้ได้เลยพูดง่ายๆนะครับทั้งซันจิกับแฟรงกี้ตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพลเรือเอก และคิซารุเนี่ยก็ตั้งเป้าที่จะกำจัด Bonney ให้ได้ก่อนใครอื่น แต่ในวินาทีสุดท้ายลูฟี่ก็เข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลาด้วยเกียร์ห้านะครับ ลูฟี่ก็อัดคิซารุออกไปด้วยหมัดที่อันทรงพลังเคลือบฮาคิด้วย ลูฟี่สามารถช่วย Bonney ได้อย่างหวุดหวิด ในขณะเดียวกันนะครับ SaintSaturn เนี่ยก็เฝ้าสังเกตดูเรื่องราวทั้งหมดนี้อย่างเงียบๆ ส่วนทางด้านของคิซารุก็นั่งกุมขมับอยู่บนพื้น ดูเหมือนว่าจะได้รับ damage จากการโจมตีของลูฟี่อยู่ไม่น้อย และหลังจากที่ลูฟี่มาช่วยทัน Bonney ก็รีบไปหา Dr. Vegapunk กับพ่อของเธอที่กำลังได้รับบาดเจ็บอยู่ พวกเขาก็ได้พูดถึงความลับสำคัญกับบอนนี่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยลูฟี่คือนิกะนักรบในตำนาน และคนที่รู้เรื่องนักรบในตำนานนี้ดีกว่าใครก็คือ SaintSaturn นั่นเอง เขาก็เลยอยู่ห่างๆสังเกตการณ์อย่างเงียบๆ เพราะเขารู้ถึงพลังของผลนิกานี้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันคิซารุเนี่ยก็ยังคงเป็นภัยคุกคามในขณะนี้นะครับ ยังคงไม่จอดง่ายๆภายในหมัดเดียวหรอกครับ และสุดท้ายในตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด นี้ก็จบลงด้วยการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของลูฟี่ และโชคชะตาของลูฟี่ที่จะนำรุ่งอรุณแห่งโลกมาเดิมพัน โดยมีหลายชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย และในตอนนี้เนี่ยบอนนี่ก็สามารถควบคุมหุ่นยนต์ร่างโคลนของคุมะทั้งหมดได้แล้วนะครับ และเมื่อเธอเห็นลูฟี่ทำท่าทางแยกท้องฟ้า เป็นเอกลักษณ์ของผลนิกะ บอนนี่ก็น้ำตาไหลเลย ส่วนดรเวก้าพังก็กล่าวว่าคงไม่มีใครเชื่อแน่ๆถ้าหากไม่ได้เห็นลูฟี่เปิดเผยตัวเองว่าเป็นเทพแห่งนิกาตามคำพยากรณ์ ซึ่งเขาสะท้อนให้เห็นว่าคนที่คุมะสนใจเมื่อนานมาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเทพนิกานรกในตำนานนั่นเอง บอนนี่ก็ได้ถามว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นจริงได้อย่างไรดรเวก้าพังก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับเวก้าพังอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าผู้คนรอคอยมาแสนนานหลายศตวรรษว่าจอยบอยเนี่ยจะปรากฏตัวเป็นนักรบในตำนานนิกะแต่แล้วกี่ร้อยกี่ปีผ่านไปก็ไม่มีใครที่โดดเด่นเหมือนกับลูฟี่เลยนะครับ และที่แท้จริงแล้วชะตากรรมของลูฟี่เนี่ยมีความพิเศษดังนั้นคนที่ผู้คนกล่าวถึงอาจจะไม่มีใครแล้วนอกจากลูฟี่ถ้าเลยลูฟี่ไปแล้วคงจะไม่มีใครอีกแล้วนะครับที่จะสามารถบอกได้ว่าคนนี้แหละคือจอยบอย และในขณะเดียวกันณปัจจุบันนะครับเสียงหัวใจเต้นแรงของลูฟี่ก็ดังขึ้นได้ไปปลุกยักษ์โบราณที่อยู่บนเกาะเอเฮดนี้ที่หลับไหลมานานได้ตื่นขึ้นอีกครั้งแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ก็คือการปิดล้อมของเกาะเอเฮดนะครับทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ จู่ๆพวกทหารเรือเนี่ยก็สังเกตเห็นเรือขนาดใหญ่กำลังเข้ามาใกล้นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเรือของกลุ่มที่มีข่าวลือว่ายุบไปเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วส่วนทางด้านของบอนนี่ก็กำลังประมวลผลถึงการเปิดเผยของลูฟี่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นทั่วเอสเฮดในขณะนั้นนะครับตั้งแต่ยักษ์โบราณที่กำลังจะตื่นขึ้นจนถึงเรือที่กำลังลุกลามเข้ามาทุกอย่างบ่งบอกถึงความปั่นป่วนที่มากขึ้นกำลังจะเข้ามาในตอนต่อๆไป ส่วนในตอนท้ายของตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก นะครับก็ได้เปิดเผยถึงตัวตนของเรือลึกลับก็คือกลุ่มโจรสลัดนักรบยักษ์นั่นเองนำโดยยักษ์ใหญ่ที่คุ้นเคยกันอย่างดอลลี่กับโบกี้นั่นเองพวกเขาเนี่ยทำลายเรือประจัญบานทางทะเลที่กีดขวางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเอเฮดได้อย่างง่ายดายนะครับดอลลี่กับโบกี้เนี่ยได้ประกาศว่าพวกเขามาถึงที่นี่แล้วเพื่อปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพันธมิตรของพวกเขาเองนั่นก็คือลูฟี่ การเดินทางของลูฟี่ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความสนใจและความช่วยเหลือจากยักษ์ใหญ่เหล่านี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆของการเดินทางเลยนะครับและด้วยการเรียกให้พวกเขากลับมาช่วยอีกครั้งดูเหมือนจะเป็นการปูทางไว้แล้วสำหรับลูฟี่ ถ้าไม่ใช่ช่วยลูฟี่ในการต่อสู้พวกเขาสามารถที่จะช่วยลูฟี่ในการหลบหนีได้แบบสบายๆเลยล่ะและสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบสร้างสรรค์สนุกสนานกันได้นะครับ